ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีทิศทางสับสน เมื่อเกลเซอร์หุ้นใหญ่หวงสิทธิ์ไม่คิดจะขายขาดอีกครั้ง เมื่องานนี้ทางด้านของสโมสรแมนยูที่กำลังเผชิญกับคำท้าทายทั้งในและก็นอกสนาม คงไม่สิ้นวิบากกรรมง่ายๆเมื่อล่าสุดนั้น อัฟรามเกลเซอร์เจ้าของหุ้นใหญ่บอกว่าไม่มีทางที่จะขายส่วนแบ่งไปให้กับใครเพิ่มเติมเพราะรู้สึกผูกพันมากแน่นอนว่าสร้างความงงงวยกับคณะของเซอร์จิมแรดคลิฟหุ้นย่อยที่เปลืองตัวไปซะเยอะ โดยตระกูลเกลเซอร์เข้ามาเป็นเจ้าของปีศาจแดงฐานะที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ได้ร่วมกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายรูปแบบ กระทั่งยอมให้ อี ดี ออส สปอร์ต ของมิสเตอร์แรดคลิฟมาร่วมถือหุ้นแบบยอมให้บริหารองค์กรในทิศทางที่ต้องการในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนนะว่าทางด้านของเจตนารมณ์อัครมหาเศรษฐีชาวอังกฤษย่อมต้องการเพิ่มสิทธิ์ในการซื้อหุ้นของสโมสรแมนยูเป็นทุกช่วงไป จนกลายเป็นรายใหญ่ตามวิธีการเปลี่ยนผ่านมือเจ้าของในครั้งนี้ทว่าอัฟราฮัมเนี่ยบอกว่าไม่คิดแบบนั้นเนื่องจากว่าผูกพันกับด้านของฝั่งแมนยูกว่าช่วงของศตวรรษแล้ว โดยไม่ไม่ไม่ผมไม่ขายอัฟรามได้กล่าวกับด้านของสกายสปอร์ตระหว่างเดินทางไปเข้าพบประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นับเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวสำหรับหลังมีการรายงานข่าวว่าสโมสรแมนยูเป็นหนี้เพิ่มมากกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์นับจากตระกูลเกลเซอร์สวมหัวโขนเจ้าของทีมตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้า และกว่า สอง ทศวรรษแล้วที่ปัจจุบันถือครองส่วนแบ่งมากกว่า เก้าสิบ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนี้สินที่เพิ่มขึ้นได้นอนว่ารวมถึงค่าใช้จ่ายเพื่อชดเชยการเลิกจ้างอดีตผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากหรือว่า สิบจุดสี่ ล้านปอนด์และก็อดีตผอ.กีฬาแดนเอ็ดเวิร์ด สี่จุดหนึ่ง ล้านปอนด์รวมแล้วมากกว่า สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ความผิดพลาดส่วนนี้เกิดในยุคของ อี ดี ออส สปอร์ตนะ ซึ่งน่าสนใจนะว่าเซอร์จิมจะยอมเหนื่อยบริหารสโมสรที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้แห่งนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน เพราะต่อให้ทำดีจนกลับมามีกำไร หรือว่าผลงานบนสนามโดดเด่นมากแค่ไหน ก็ยังโดนเจ้าของทุนใหญ่เชื้อสายยิวสูบเลือดตักตวงผลประโยชน์อยู่ดี ทั้งที่ไม่ต้องลงแรงเลยด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ โอ้โห เป็นได้ว่างานนี้นะฮะ โดยแล้วเนี่ยน่าจะเกิดปัญหาใหญ่พอสมควรในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูมีลุ้นนะครับเมื่อทางด้านของฝั่งเปเชพร้อมที่จะโละบรักดานโกโรมัวอานีในช่วงมกราคมในครั้งนี้นั่นเองนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับงานนี้แมนยูเองมีลุ้นจะได้แข้งหน้าใหม่มาเสริมแนวรุก เพราะว่าล่าสุดนั้นมีข่าวมาว่าเปเชพร้อมอาจะโละล็อกดานโกโรมัวอานีพ้นทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยที่มีอีกสองบิ๊กทีมพร้อมกับแย่งชิงตัวในครั้งนี้ โดยการนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ผมยอดสโมสรแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในศึกลูกหนังลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมจะพิจารณาในการปล่อยตัวร็อกนานโกโรมูอานีกองหน้าเลือดน้ำหอมออกจากทางทีมในช่วงตลาดนักเตะช่วงเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงตามการรายงานของเดอะไทม์สื่อชั้นนำของอังกฤษเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยโกโรมูอานีเองนั้นไม่อยู่ในแผนในการทำทีมของกุนซือหลุยส์เอนริเก้โดยที่เจ้าตัวเองก็ไม่สามารถจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้นับตั้งแต่ย้ายจากทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยค่าตัวที่สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม และก็ฤดูกาลนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเพียงแค่ สอง นัดในครั้งนี้เท่านั้น แถมไม่มีชื่ออยู่ในทีมเลยสำหรับเกมลีกสองนัดหลังสุดที่พบกับทางด้านของโอลิมปิกลียงและก็ อาร์ เอส โมนาโกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยล่าสุดทางด้านของ The Times นะครับผมระบุว่า เปแอสเช ตัดสินใจเรื่องของอนาคตของโกโรมูอานีโดยพวกเขาเองนั้นพร้อมที่จะรับพิจารณาทุกข้อเสนอที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นดีลในการยืมตัวในการซื้อขาดที่ผ่านมาแมนยูภายใต้การนำทีมของบริเวณอามาริมกุนซือคนใหม่มีข่าวว่าอยากจะได้ตัวโกโรมูอานีเพราะว่าต้องการจะเพิ่มคุณภาพในแดนหน้าขณะที่อาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็มีข่าวนะผมที่จะจ้องเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเรือใบสีฟ้ากำลังมองหากองหน้าที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระเออร์ลิงบาฮาแลนด์ดาวยิงตัวหลักในครั้งนี้โดยสำหรับฤดูกาลนี้โกโรมูอานี่เองเหมือนเพิ่งจะทำได้เพียงแค่ สอง ประตูจากการลงเล่นให้กับเปแอสเชรวมทุกรายการ สิบสี่ นัด โดยทำไปทั้งหมด สิบ จากทั้งหมด สิบสี่ นัด เป็นการลงเล่นฐานะตัวสำรองที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอยากรู้จริงๆเลยว่าเปเยกรินี่เนี่ยตั้งคำถามถึงแมนยูถึงข้อสงสัยในตัวของแอนโทนีที่ซบเบติชแบบยืมตัวว่ายังไงกันแน่ โดยการนี้ทางของทางฝั่งอยากรู้จริงๆนะครับมามามูเนเอลเปเยกรินี่กุนซือชาวชิลีตั้งคำถามถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะถึงข้อสงสัยในตัวของแอนโทนีที่ซบทางด้านของเรอัลเบติชแบบยืมตัวจะจบซีซั่นนี้ โดยเป็นที่เข้าใจกันนะว่าแอนโทนีร่ายฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดชั่วคราวหลังจากที่ยิงไปถึงสามประตูจากทั้งหมดสี่นัดซึ่งถือได้ว่าเป็นการลบเลือนความทรงจำอันเลวร้ายภายใต้ชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะที่ซีซั่นนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้านาทีเท่านั้นเทียบไม่ได้เลยกับจำนวนสองร้อยสามสิบสี่นาทีที่เรอัลเบติสอ่าและก็มาจากการเล่นในช่วงไม่กี่นัดที่ผ่านมาในครั้งนี้ล่าสุดมานูเอล เปเยกรินีก็ออกมากล่าวบอกว่า หากว่าทางด้านของฝั่งแมนยูเองจ่ายเงินมหาศาลเพื่อที่จะซื้อแอนโทนีมาจากทางด้านของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั่นก็แปลว่าเขาคือนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ผมเองนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงสามารถไม่สามารถที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางด้านของต้นสังกัดนะฮะที่แท้จริงเขาอาจจะต้องมีอารมณ์ร่วมในเกมสูงแต่ผมก็บอกให้เขาเข้าใจเย็นลงและก็บอกว่าเขาเองนั้นไม่จำเป็นต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายจนต้องกดดันตัวเองขนาดนั้นแต่ว่าแค่ทำเป็นสิ่งที่เรียบง่ายก็พอแต่มีประสิทธิภาพในครั้งนี้เป็นผู้เล่นที่ดีนะและผมก็หวังว่าเขาเองนั้นจะรักษามาตรฐานจนจบฤดูกาลในครั้งนี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไรทางด้านของแอนโทนีในครั้งนี้เขาจะมาหมุนที่แมนยูอีกครั้งหรือไม่อันนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเสี่ยงตกชั้นเหมือนกันนะเมื่อบริโอหวั่นใจแมนยูอาจจะไม่ชนะใครแล้วในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังคนดังของแมนยูได้แสดงความเห็นบอกว่าเขามองไม่เห็นโอกาสที่ปีศาจแดงจะชนะทีมใดได้ใน สิบสาม นัดที่เหลืออยู่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และก็ทำให้สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นในครั้งนี้โดยแมนยูทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยการหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนจากการมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดในครั้งนี้โดยล่าสุดโดริโอเฟอร์ดินานด์อดีตแข้งแมนยูซึ่งปัจจุบันเองนั้นหันมาทำหน้าที่เป็นนักวิจารณ์ได้แสดงความเห็นบอกว่าปีศาจแดงเองอาจจะไม่ชนะใครในครั้งนี้แล้วในพรีเมียร์ลีกหากว่าอ้างอิงจากฟอร์มปัจจุบันและก็สุ่มเสี่ยงในเรื่องการตกชั้นโดยมีคนบอกเราว่าต้องได้ สิบเอ็ด แต้มเพื่อจะอยู่รอดและตอนนี้ผมก็เริ่มคิดแบบนั้นแล้วผมมีโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ตรงนี้และผมกำลังดูอยู่เริ่มจากเยือนเอเวอร์ตันเล่นในบ้านกับอีสวิชทาวน์เล่นในบ้านกับอาร์เซนอล เยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เยือนนิวคาสเซิลรวมไปถึงเจอกับทางด้านของวูฟตันเบอร์เดอร์ เบรนท์ฟอร์ด เวสต์แฮม เชลซี อาร์เซนอลวิลล่าและก็เบรสตอร์ซิตี้เกมเดียวที่ผมเองมองว่าแมนยูจะได้อะไรและผมก็ไม่ได้พูดถึงชัยชนะในครั้งนี้ด้วยซ้ำก็คือเลสเตอร์ซิตี้เราเอาชนะเลสเตอร์ได้ สองถึงสาม ครั้งแล้วในฤดูกาลนี้ดังนั้นเราก็เลยมีแต้มของพวกเขาอยู่ปกติแล้วคุณจะดูโปรแกรมการแข่งขันและคุณจะเห็นได้เลยว่าแต้มมาจากไหนเราดูโปรแกรมการแข่งขันแล้วผมไม่เห็นชัยชนะแบบเด็ดขาดผมก็ไม่ได้คิดนะว่าเราจะได้สามแต้มที่นี่และก็สามแต้มที่นั่นนั่นคือปัญหาในครั้งนี้จริงๆเลยนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้เป็นแต่ว่างานที่ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูจะตกชั้นจริงหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แล้วยังไงแมนยูควรจะซื้อเมสันกรีนวูดกลับมาหรือปล่อยให้ระเบิดฟอร์มในยุโรปต่อไปดีกว่าไหมเมื่อนั่นคือข้อมูลที่เปิดเผยโดย The Times นะฮะสื่อซึ่งแสดงให้เห็นว่าปีศาจแดงเองนั้นกำลังพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนจะตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เอ็ม ยู ก็ขายด้านของกรีนวูดกับมาร์เซย์ด้วยค่าตัว ยี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามสัญญาฉบับดังกล่าวมีเงื่อนไขให้แมนยูได้รับส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการย้ายทีมของกองหน้ารายนี้ในอนาคตอันใกล้นี้รวมถึงสิทธิปฏิเสธในการซื้อกลับก่อนใครอีกด้วยโดยตามการรายงานข่าวของ The ที อาร์ บี Football นะฮะ บาเยิร์นมิวนิกก็ได้ส่งที่แมวมองไปติดตามความเคลื่อนไหวของกรีนวูดอย่างใกล้ชิดในระหว่างการแข่งขันระหว่างมาร์เซย์กับแซงเอเตียนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยฝ่ายเยอรมันกำลังมองหาผู้เล่นมาแทนที่เลรอยซาเน่คิงสลีโกมันและก็แซนชนาบีที่ไม่สามารถจะเล่นได้ตามที่คาดหวังและอาจจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็น สรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ